ทำธุรกิจสมัยนี้มันยากนะครับ ทั้งภัยธรรมชาติโรคระบาด และยังมีเรื่องการแข่งขันกับแบรนด์คู่แข่งอีก ผมว่านี่คือเหตุผลที่ทำให้การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องยาก เอ แล้วถ้าผมลดปัญหาหนึ่งอย่างอย่างที่บอกไป เปลี่ยนเป็นการไปจับมือกับคู่แข่งแทนที่จะแข่งกับเขา จะดีไหมครับ สวัสดีครับ ผมจอห์นเฉลิมวงศ์พลิกธุรกิจด้วยไอเดียวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับในเรื่องการทำไอเดีย marketing อีกแบบหนึ่ง นั่นคือการทำ brand collaboration หรือเขาเรียกว่าการทำ co-brand หรือจะเรียกว่า collab กัน หรือจะเรียกว่า X กันก็ได้ ซึ่งมันก็หมายถึงการที่หนึ่งแบรนด์นะครับจับมือหรือร่วมมือกับอีกหนึ่งแบรนด์แล้วออกเป็นสินค้าใหม่หรือสินค้าในรูปแบบพิเศษ หรือบริการพิเศษก็ได้ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงวิธีการ collaborate ที่เราคาดไม่ถึงครับ เรามาเริ่มกันที่การดูตัวอย่างแบรนด์ที่ชอบ collaborate กันบ่อยๆ ก่อนนะครับ Uniqlo แบรนด์เสื้อผ้าที่ชอบทำการ collab กับศิลปิน เพื่อออกคอลเลกชันใหม่ๆ แทบทุกเดือนเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสื้อยืด ยู ที นะครับที่มักจะนำลวดลายของศิลปินดังต่างๆ มาใส่ในเสื้อ หรือนำ character ดังๆ มาใส่นะครับ เช่นโดเรมอนหรือตัวการ์ตูนในดิสนีย์ต่างๆนะครับเพื่อเรียกความสนใจนะครับจากฐานแฟนคลับศิลปิน หรือคนที่ชื่นชอบตัวการ์ตูนในดิสนีย์เหล่านั้นนี่แหละ และยังเป็นการขยายฐานลูกค้าด้วย อีกคอลเลกชันหนึ่งนะครับที่ Uniqlo ทำบ่อยๆ ก็คือ Uniqlo U ที่นำแฟชั่นดีไซเนอร์ชื่อดังนะครับจากหลายประเทศทั่วโลกมาออกแบบเสื้อผ้าคอลเลกชันพิเศษนะครับให้กับ Uniqlo เกิดเป็นความแปลกใหม่แล้วก็จับกลุ่มลูกค้าที่ชอบความ high-end ได้เช่นกันครับ หรือจะเป็นอย่างแบรนด์ high-end บ้างนะครับ แบบหลุยส์วิตตองที่ไป X กับแบรนด์ street แห่งยุคอย่าง Supreme นะครับคอลเลกชันระหว่าง สอง แบรนด์นี้เนี่ยมีทั้งเสื้อผ้ารองเท้าและเครื่องประดับต่างๆ หมวกแว่นตากระเป๋านะครับแต่ไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่หีบครับ หีบที่วันนี้ปัจจุบันราคา สอง ล้านบาทแล้วนะครับ หีบ Supreme หลุยซึ่งทั้งหมดเนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับ เสื้อยืดนะครับที่ collab กันตอนนั้นเนี่ยราคาขายประมาณตัวละ หมื่น บาท ปัจจุบันเนี่ยตัวละ ห้าหมื่น บาทเข้าไปแล้วนะครับใน resale ตอนที่ Supreme หลุยส์วิตตองขายนะครับโชคดีผมไปปารีสพอดีนะครับก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปดูซะหน่อย ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยก็เจอ pop-up shop นะครับคือเขาทำดีมากข้างในเนี่ยขายของเฉพาะ Supreme หลุยส์วิตตองตกแต่งสวยงาม ผมเดินเข้าไปเนี่ยเชื่อไหมครับ มีแต่ร้านไม่มีของเลยข้างใน พอถามคนขายนะครับ ปรากฏว่าหมดตั้งแต่วันแรกที่วางขายแล้วครับ Supreme หลุยส์วิตตองเนี่ยครับถือเป็น collaboration ของแบรนด์ที่อยู่ในกระแสอยู่ทั้งคู่นะครับหลุยส์วิตตองกับ Supreme รวมกันเนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด ถือเป็นช่วง peak ของ Supreme เลยตอนนั้นนะครับที่ Supreme ออกอะไรมาเนี่ยขายหมดหรือไปขายเป็น resale กำไร สองถึงสาม เท่าตัว และในปีนั้นนะครับ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยหลุยส์วิตตองมีผลกำไรที่เพิ่มขึ้นกว่า ยี่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งต้องยกเครดิตสำคัญให้กับการ collab ครั้งนี้เลย เพราะมันทำให้คนที่อาจไม่เคยซื้อหลุยส์วิตตองมาก่อนเนี่ยเพิ่มแบรนด์นี้อยู่ใน list ของการซื้อครั้งนี้ได้และครั้งต่อไปนะครับหรือคนที่รู้สึกว่าหลุยส์วิตตองเป็นแบรนด์ที่เชย พอรวมกับ Supreme นะครับก็ไม่เชยอีกต่อไปแล้ว Collaboration อีกแบบหนึ่งนะครับที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยคือการ Collaboration แบบที่เป็นคู่แข่งโดยตรงมาจับมือกันครับ Gucci X Balenciaga สองพันยี่สิบเอ็ด นี่คือเคสที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าเป็นการ collab ที่คาดไม่ถึง เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่แข่งกันโดยตรงนะครับอยู่ในโลกของ High Fashion แต่การรวมกันคราวนี้นะครับทำให้เกิดกระแสความตื่นเต้นนะครับในโลกของแฟชั่นอย่างมากมายเลย Collection Gucci X Balenciaga นะครับหรือ Collection Gucci Area ทางแบรนด์ Gucci นะครับที่สร้างสรรค์ผลงานโดย Alessandro Michele ดีไซเนอร์ชื่อดังนะครับและแบรนด์ Balenciaga นะครับที่สร้างสรรค์ผลงานโดย Demna Gvasalia ดีไซเนอร์ขวัญใจของคิมคาร์เดเชียนและคานเยเวสต์ได้จับมือกันสร้างสรรค์คอลเลกชันพิเศษนี้นะครับเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของ Gucci หยิบยกเอา ดี เอ็น เอ ของ Gucci นะครับที่มีความเป็นศิลปะแบบร่วมสมัย ผสมกับกลิ่นอายวินเทจเล็กน้อยนะครับรวมกับ Balenciaga ที่มีความโมเดิร์นและความล้ำสมัยออกมาเป็นคอลเลกชันที่โดดเด่นสวยและแตกต่างนะครับ เช่นกระเป๋า Hourglass Handbag ของ Balenciaga นะครับแต่ใช้วัสดุที่พิมพ์ลายของ Gucci Monogram สุดคลาสสิก กลายเป็นความลงตัวอย่างคาดไม่ถึงครับ ต่อมานะครับ Balenciaga ก็ได้ออกคอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิ สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยจับมือกับ Gucci อีกครั้งในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า The Hacker Project ซึ่งเขาได้บอกว่านะครับมันคือโปรเจกต์ที่ได้ไอเดียจาก Hybrid Universe คอลเลกชันนี้นะครับมีการหยิบเอาเอกลักษณ์ของทั้งสองแบรนด์มาใส่ลงบนไอเทมยอดฮิตนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า handbag shoulder bag นะครับรวมไปถึงผ้าพันคอ รองเท้า กระเป๋าสตางค์ card holder ซึ่งทาง Balenciaga ก็ใส่การหยอกล้อแสบๆ คันๆ เข้าไปในโปรเจกต์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการล้อโลโก้ของ Gucci ที่มีตัว จี จี Monogram ด้วยการนำตัวตนของแบรนด์อย่างตัว B มาทำเป็นโลโก้ Double B แทนนะครับและยังนำกระเป๋าสุดฮิตของ Gucci มาสเปรย์ทับนะครับว่า this is not a Gucci bag อีกด้วย ตอนที่ผมเห็นคอลเลกชันนี้ออกมานะครับ ส่วนตัวตกใจมากๆ แล้วก็คาดไม่ถึงนะครับ โดยเฉพาะผมผมให้เครดิตกับการออกสินค้าหรือดีไซน์สินค้าออกมาไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อนะครับหรือของประดับต่างๆเนี่ยมันมีการคิดนะครับมาอย่างดีไม่ใช่แค่เอากระเป๋าหนึ่งใบ แล้วก็เอาสองโลโก้แปะลงไปแค่นั้นนะครับแต่มีการศึกษาพื้นฐานของแบรนด์ ดี เอ็น เอ ของแต่ละแบรนด์นะครับและเอามาผสมกลายเป็นความ contrast ระหว่างโมเดิร์นกับความคลาสสิกนะครับผมว่าของยังไม่ทันออกแค่ประกาศว่าของจะออกแล้วเกิดกระแสในโซเชียลเนี่ยแค่นี้ก็คุ้มมากแล้วนะครับ แต่พอลองไปศึกษาข้อมูลดูแล้วนะครับ ปรากฏว่าการรวมตัวกันระหว่างคู่แข่งโดยตรง แล้วมา collab กันแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็วิธีนี้มันถูกเรียกว่า Competitive Collaboration เราไปดูกันครับว่าในอดีตคู่แข่งโดยตรงที่รวมกันแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มด้วยแบรนด์ยักษ์ใหญ่ในโลกของเทคโนโลยีนะครับอย่าง Microsoft และ Intel ในปี หนึ่งเเก้าแปดศูนย์ นะครับเป็นยุคที่เริ่มใช้คอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆ ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยมีบริษัทที่ผลิตอุปกรณ์เทคโนโลยีเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มากมายที่แข่งขันกันเป็นเจ้าตลาดนะครับถือเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมาก โดยในปี สองพันหนึ่ง เกิดสิ่งที่เรียกว่า Competitive Collaboration ครั้งสำคัญนะครับในโลกของเทคโนโลยีคือการ collab กันระหว่างบริษัท Microsoft และ Intel เกิดเป็นบริษัท Wintel ขึ้นมาครับพังอาจขึ้นมาเป็นเจ้าตลาดที่ยิ่งใหญ่ในโลกของคอมพิวเตอร์แบบ พี ซี ซึ่งบริษัท Wintel เนี่ยก็ได้ครองตลาดมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับและผลิตสินค้าเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พี ซี มากมาย มาต่อกันด้วยวงการยานะครับอย่างแบรนด์ Pfizer และ Merck บ้าง Pfizer และ Merck นะครับเป็นบริษัทผลิตยาที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศมากนะครับเป็นคู่แข่งกันโดยตรง ซึ่งทั้งสองแบรนด์ก็ผลิตยาดีๆออกมามากมาย แต่ทำไมพวกเขาต้องมา collab กัน ก็เพราะทั้งสองแบรนด์นะครับร่วมมือกันเพื่อศึกษาและคิดค้นยาต้านมะเร็งครับ การร่วมกันครั้งนี้นะครับได้รับคำชมมากมาย และความคาดหวังจากวงการวิทยาศาสตร์และการแพทย์นะครับ ถ้าร่วมมือกันแล้วผลิตยาต้านมะเร็งได้จริงเนี่ยจะเป็นผลดีต่อโลกมาก ๆ เลยครับ Competitive Collaboration ในโลกของของกินก็มีนะครับ แบรนด์ที่เป็นคู่แข่งกันอย่างชัดเจน และมาทำสินค้าด้วยกันอย่างกวนๆเลยเนี่ยก็คือ Oreo กับ Ritz ครับ พวกเขามา collab กันโดยมีไอเดียที่ว่าถ้าคุณรู้สึกอยากกินขนมอะไรสักอย่าง แต่เลือกไม่ได้ว่าจะกินขนมที่ออกเค็ม หรือขนมที่ออกหวานดีแล้วก็ต้องเลือก product ชิ้นใหม่ที่พวกเขาทำกันนี้ออกมาเลยครับ โดยขนมนี้นะครับ Oreo และ Ritz เนี่ยมีทรงกลมเหมือนกัน แล้วมาประกบกันด้านละชิ้นนะครับทำให้หนึ่งคำลูกค้าจะได้ลิ้มลองทั้งความหวานกำลังดีจาก Oreo แล้วตัดด้วยความเค็มของ Peanut Butter จาก Ritz ซึ่งผลิตแค่พันชิ้นนะครับ เป็น Limited Edition สร้างกระแสให้กับแบรนด์ทั้งสองด้วย เห็นไหมครับว่าการ collaboration เนี่ยสำหรับบางคนอาจไม่ใช่สิ่งใหม่นะครับ เป็นสิ่งที่เราเห็นบ่อยๆ มากมายทั้งเสื้อผ้าทั้งร้านอาหารก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันก็ยังสามารถนะครับใช้ creativity ในการสร้างสิ่งใหม่บนสิ่งเดิมๆได้ นั่นคือ competitive collaboration นะครับรวมกันแบบแบรนด์หนึ่งกับอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นคู่แข่งกันโดยตรงเนี่ยผมว่ายังสร้างความตื่นเต้นได้ครับ ไม่แน่นะครับในอนาคตเราอาจจะได้เห็นรองเท้าผ้าใบนะครับที่เป็น Nike X กับ Adidas หรือได้กินเครื่องดื่มเย็นๆซ่าๆนะครับโค้ก X กับ Pepsi หรือโทรศัพท์นะครับเลิกถามสักทีว่าเป็น iPhone หรือเป็น Android นะครับ Apple X กับ Samsung ก็ได้ ผมว่าถ้าในอนาคตเกิดเรื่องแบบนี้เป็นข้อดีกับผู้บริโภคนะครับ เราจะได้ของที่สุดยอดไปเลยครับ เฮ้ยผมไม่พูดกับกล้องนะ เรื่องออชวน subscribe หรือกดไลค์อ่ะถ้าเขาอยากทำเขาก็ทำกันเองอ่ะคนดูอ่ะ <laughs>